การบริการด้านสุขภาพถือว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนมีสิทธิ์ได้รับอย่างเท่าเทียมกันอำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงาถือว่าเป็นหนึ่งในพื้นที่พิเศษที่สามารถเข้าถึงการบริการสุขภาพที่ดีด้วยทีมหมอครอบครัวที่มีประสิทธิภาพและความเข้มแข็งของชุมชนติดตามได้จากรายงานค่ะ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพรุในอำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงาเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ในอำเภอที่มีสภาพเป็นพื้นที่เกาะในอ่าวพังงาฝั่งอันดามันซึ่งจัดว่าเป็นโรงพยาบาลในพื้นที่พิเศษมีความยากลำบากในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลในแผ่นดินใหญ่และประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามด้วยความเชื่อทางศาสนาค่ะทำให้การดูแลเรื่องสุขภาพพื้นฐานยังไม่สามารถเข้าถึงภายในชุมชนได้
ที่นี่ก็มีกองทุนนะครับ ที่จะทำให้การพาคนไข้ไปถึง ฝั่งภูเก็ตเนี่ยง่ายขึ้น นะครับเรามีระบบอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมได้รับรายงานก็คือว่า ระบบเงินเรื่องฉุกเฉินหรือเรื่องที่ส่งต่อเนี่ยนะครับก็ยังมีปัญหาขลุกขลักกับกองทุนกลางอยู่แต่ว่าชาวบ้านเขาก็รวมตัวกันเองนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะพิเศษที่น่าสนใจมาก ชุมชนกับทางท้องถิ่นเขาตั้งกองทุนขึ้นมาเอง
ทีมหมอครอบครัวที่อำเภอเกาะยาวจึงนับว่ามีบทบาทสำคัญสำหรับชุมชนด้วยการทำงานร่วมกันระหว่างคนในชุมชนมีอาสาสมัครที่เป็นคนในชุมชนและผ่านการอบรมตามหลักสูตรลงพื้นที่ร่วมกับทีมแพทย์ทำให้คนในชุมชนสามารถเข้าสู่ระบบการรักษาพยาบาลได้อย่างทั่วถึงค่ะแต่ในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลยังมีข้อจำกัดในการรักษาโรคร้ายแรงหรือมีความต้องการใช้เครื่องมือพิเศษ คนในชุมชนจึงได้ร่วมกันระดมทุนครอบครัวละ200 บาทต่อปีตั้งเป็นกองทุนน้ำมันเรือใช้ส่งต่อผู้ป่วยฉุกเฉินหรือที่มีความต้องการในการรักษาด้วยเครื่องมือพิเศษไปโรงพยาบาลในแผ่นดินใหญ่ซึ่งต้องใช้เวลาเดินทางด้วยเรือเร็ว30 นาที
การซึ่งไม่ต้องเดินทางไปรับกายภาพที่ภูเก็ตเพราะว่าเขาก็ติดขัดหลายอย่างค่าใช้จ่ายก็เยอะนี่เราก็ให้นักกายภาพก็ไปทำ เราเรียกโครงการนี้ว่านักกายภาพบำบัดชุมชนก็เขาก็ไปในหมู่บ้านเลยนะแล้วก็เพื่อ ให้คนเข้าถึงเรื่องกายภาพ
แม้จะเป็นพื้นที่เล็กๆแต่อำเภอเกาะยาวก็มีประชากรกว่า 11,673 คนทีมหมอครอบครัวจึงถือเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลที่ต้องเร่งดำเนินการค่ะเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่พิเศษได้รับการบริการทางสุขภาพอย่างเท่าเทียมส่งเสริมให้คนในชุมชนทุกช่วงวัยหันมาใส่ใจสุขภาพสร้างประชากรที่แข็งแรงเป็นกำลังในการร่วมกันพัฒนาชุมชน